ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะมี bookstore นะครับ แล้วก็มาติดกับตัวนะครับนี่สถานีตำรวจ นะครับ โดยที่ เขาจะมีอยู่สามชั้นแล้วก็หลังคานะครับ ก็จะมีชั้นล่างชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็หลังคานะครับ โดยที่ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีนะครับรูปนะฮะร้านภายในร้านโดนัท นะครับ มีโจรขโมยโดนัทฮะนี่เอามาเกี่ยวโดนัทขึ้นมาอยู่นะครับ มีห้อง เขาเรียกอะไรห้องตามสืบผู้ร้ายนะครับ นี่โยง area ไว้นะครับ ด้านหลังตึกนะครับ แล้วก็ตรงที่ถ่ายรูปคนร้ายแล้วก็ที่ห้องขังนะครับอ่า นะครับ คลิปนี้เราจะแค่ตัดดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ ตัดดูข้างในก่อนว่ามีอะไรอ่า ก่อนเราจะเข้ารายการนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่อง youtube dot com slash jookkui Channel นะครับ วันจันทร์ผมจะทำการ์ดเมจิกนะครับ วันอังคารจะรีวิวมังงะและพาเที่ยวนะครับ วันพุธทำทุกอย่างเกี่ยวกับกับเกมนะฮะ วันพฤหัสเป็นเลโก้จีน วันศุกร์ทามิยามินิโฟวิวเสาร์อาทิตย์นี่อาจจะพักหรืออาจจะมีตอนพิเศษนะครับ ส่วนรายการทำอาหารหิวดึกจะมาตามสะดวกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา จุ๊กกุ่ย Channel ภูมิใจเสนอ อ่าสวัสดีนะครับมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ยคุยของเล่นครับผมวันนี้นะฮะนี่ครับได้พัสดุมาอีกแล้วนะครับ อันนี้กล่องเบอร์เริ่มเลยครับ นี่เอาให้ดูนะครับนี่ครับเขียนว่า item number หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับขนส่งโดย เจ แอนด์ ที นะครับ อันนี้สั่งมาจากคุณนรเดชสนสมบูรณ์นะครับ อ่าเฟส ซูเปอร์ทอยนั่นเองนะฮะเฟสซูเปอร์ทอยเดี๋ยวผมจะตัดคัตเตอร์จากข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเปิด ฝากล่องนะฮะ เนี่ยครับตัดคัตเตอร์ออกมาเสร็จปุ๊บนะฮะนี่ฮะ เทออกมาเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับ มันใหญ่มากนะครับ มันใหญ่มากเดี๋ยวจัดตั้งดีกว่าอ่าโอ้โห นะฮะกล่องเบอร์เริ่มเลย นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก่อนเลยคือด้านนี้ครับผม นี่ครับด้านนี้นะครับ จะมีป้ายโฆษณา Soap and Soda เหรอ Soap Soap and Soda Soap and ตัว E หรือเปล่า Clean it all อ่านะครับ เป็นร้าน ป้ายโฆษณา ร้านซักผ้านั่นเองนะครับ <laughs> ผมว่าผมว่าน้องแมวออกก่อนดีกว่านะครับอ่ะ นะครับนี่คือ Police Station ครับผมนี่ Police Station เป็นตัวที่แบบว่าเหมือนแท้นะครับกล่องก็จะยุบนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของการขนส่งนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันเป็นเลโก้จีนนะครับนี่มันของจีนนะครับเขาจะเขียนแบบว่า Modular Building Connection Police Station นะครับ อ่านะครับข้างหน้าก็จะเห็นว่ามี รถตำรวจอยู่หนึ่งคันนะฮะ แล้วก็ตัวตึกนะครับอันนี้คือเหมือนแท้นะครับจะมีตัว ตึกตำรวจอยู่ตรงกลางนะครับด้านซ้ายจะเป็นร้านโดนัท นะครับส่วนด้านขวาจะเป็น อ่า ห้องเล็กออกมาข้างในจะเป็น ห้องขังนะครับข้างหน้าจะเป็นขายหนังสือพิมพ์นะครับ Newsstand โดยที่ ด้านซ้ายล่างเขาจะเขียนว่าเนี่ยครับ สิบแปดบวก หนึ่งหกหกหนึ่งครับผมนี่ สิบแปดบวกหนึ่งหกหกหนึ่ง สองพันเก้าร้อยยี่สิบสามชิ้น นะครับอ่านี่โอเค ส่วนข้างขวา นะครับก็ไม่มีอะไรเขียนว่า Police Station เฉยๆ ด้านบนนะครับก็จะมีตัว minifig อยู่ห้าตัวเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่ฮะมี minifig อยู่ห้าตัว จะบอกว่ามันใหญ่มากมันใหญ่มาก ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ฮะเขาจะเป็นรูป ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะมี bookstore นะครับแล้วก็มาติดกับตัว นะครับนี่สถานีตำรวจ นะครับโดยที่ เขาจะมีอยู่สามชั้นแล้วก็หลังคานะครับก็จะมีชั้นล่างชั้นหนึ่งอ่าชั้นสองชั้นสามแล้วก็หลังคานะครับ โดยที่ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีนะครับรูปนะฮะร้านภายในร้านโดนัท นะครับมีโจรขโมยโดนัทฮะนี่เอาเอามาเกี่ยวโดนัทขึ้นมาอยู่นะครับมีห้อง เขาเรียกอะไรห้องตามสืบผู้ร้ายนะครับนี่โยง area ไว้นะครับด้านหลังตึกนะครับแล้วก็ตรงที่ถ่ายรูปคนร้ายแล้วก็ที่ห้องขังนะครับอ่า นะครับคลิปนี้เราจะแค่ตัดดูข้างในนะครับว่ามีอะไรนะครับตัดดูข้างในก่อนว่ามีอะไรอ่า นะครับเดี๋ยวตอนสองทุ่ม นะครับ ของวันพฤหัสก็คือวันนี้นะครับวันที่คลิป on air นะครับนี่สองทุ่มเราจะมานั่งประกอบกันสดๆนะครับ เอ๊ เอ๊ นี่นะครับนี่เปิดออกมาปุ๊บข้างในฮะ นี่มีกล่องขาวอยู่ข้างในอีกที นะครับเพื่อทำให้กล่องมันเป็นทรงนะครับนี่หนึ่งหกหกหนึ่ง เอ อ่านะครับแล้วก็ด้านในจะมีกล่องหนึ่ง อ่าและนี่คือกล่อง B ครับผมนี่ กล่อง B นะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง เอ กับหนึ่งหกหกหก บี อ่านะครับเดี๋ยวแกะกล่อง A ก่อน อ่านะครับภายในกล่อง A ตัดออกมาฮะฟาบ ฟาบอ่า นี่ครับ นี่คือด้าน A นะครับนี่คือกล่อง A นะครับข้างในก็จะมี base plate ให้นะครับเป็น base plate รุ่นใหม่ก็คือจะบางนะครับ base plate รุ่นใหม่ก็คือจะบางนะครับนี่ นะครับแล้วก็ มีตัวอ่า ต้นไม้เขียว ดอกไม้เขียว นะครับนี่ ถุงเบอร์หนึ่งฮะถุงเบอร์หนึ่งเล็กจังนะฮะถุงเบอร์หนึ่ง นะครับถุงเบอร์สองนี่เขาห่อรวมกันมาอย่างดีนะครับแล้วก็ถุงเบอร์สาม นะฮะก็คือกล่อง A จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็คู่มือครับผมนี่ฮะคู่มือการประกอบ สองเก้าสองสามชิ้นนะครับ สองพันเก้าร้อย ยี่สิบสาม ชิ้นรหัสหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับแต่ไม่มีไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวนี้เขาไม่บอกยี่ห้อแล้วนะครับ ก็ดูจากคู่มือดูจาก ตัวชิ้นส่วนประกอบแล้วก็เข้าใจว่าเป็นหนึ่งในยี่ห้อของ Lepin นั่นแหละแต่ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับมีหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน้าสี่ร้อยสิบเก้าขั้นตอนครับผม อ่านะครับนี่คือคู่มือ อ่านะครับต่อมากล่อง B ครับผมกล่อง B นี่กล่อง B อ่านี่ครับกล่อง B ตัดสิ ตัดสิ อ่า ฟ้าบอ่า เทลงมาฮะ นี่ ก็จะเป็นเบอร์สี่นะครับถุงเบอร์สี่อ่า ถุงเบอร์ห้า อ่านะครับ แล้วก็ถุงเบอร์หก นะครับแล้วก็ถุงเบอร์เจ็ดครับผมมันจะมีหมดเจ็ดเบอร์ อ่าถุงมีเจ็ดเบอร์นะครับโดยที่เบอร์หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีตามขั้นตอนตามคู่มือเลยนะครับเบอร์หนึ่งก็จะมีรถตำรวจมาให้ด้วยนะครับแล้วตัว minifig เนี่ยอยู่ถุงไหนไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้เราดูกันอีกทีนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันตอน สองทุ่มนะฮะคืนนี้นะครับวันพฤหัส นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับอ่า จุ๊กกุ่ยและน้องแมวไปแล้วนะครับ นะฮะคลิปต่อไปเราจะมาประกอบกันนะฮะโดยที่ประกอบจนเสร็จเลยแต่ว่าอาจจะแบ่งเป็น part นะฮะ part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าแต่ละ part เนี่ยจะใช้เวลาประกอบประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้มาแกะให้ดูกันเฉยๆเดี๋ยวคลิปหน้าประกอบแล้วฮะสำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยและน้องแมวลาไปก่อนสวัสดีครับผมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับ jookkui Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ jookkui Channel ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ